สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube ลุงป้า Channel ค่ะ วันนี้เช้าวันอาทิตย์วันเลือกตั้งนะคะ แต่ว่าเป็นวันพระ ป้ามาวัดค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะถึงวัดนะคะ จะมีตลาดชุมชนตลาดหนึ่งอะค่ะ อยู่ในเขต ของตำบลหนองรีอะค่ะ เจ๊ก็เลยแวะมาดูอะค่ะ ร้านค้าที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นของชุมชนนะคะ เป็นของชาวบ้าน เป็นของชาวบ้านนำของออกมาขายเองอะค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ว่า ชาวบ้านเอาอะไรมาขายกันบ้างนะคะ แล้วก็ป้าก็จะได้ซื้อของไปทำบุญที่วัดด้วยค่ะ ยังพอมีเวลาอยู่นิดหน่อย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ มีน้ำสมุนไพรด้วยค่ะ นี่นะคะ มีน้ำสมุนไพรด้วยขวดละ10 บาทเองค่ะ แล้วก็มีผลไม้ ค่ะ นี่นะคะ ชาวบ้านเขาเก็บมาขายเองค่ะ ชาวบ้านเก็บมาขายเองนะคะ มีมะเขือพวง มะนาว ค่ะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะพี่ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ผักชาวบ้านทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย ใบกะเพรากำใหญ่เลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวป้าซื้อผักกูดดีกว่า พี่เดี๋ยวเอาผักกูดกำหนึ่งนะคะ เอาผักกูดกำหนึ่งนะคะ จองไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผักกูดไปตำน้ำพริกกินที่บ้านตอนเย็นนะคะ นี่ของคุณป้าค่ะ นี่มีชื่อร้านด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ มีชื่อร้าน แต่ละร้านก็จะมีชื่อร้านด้วยค่ะ มีชื่อร้านตลาดนัดชุมชนตำบลหนองรีค่ะ นี่มีชื่อร้านด้วยนะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็แวะได้นะคะ แวะซื้อได้ เนี่ยค่ะ ไปวัดค่ะ ไปวัดค่ะ เนี่ยค่ะ ของคุณป้ามีข้าวปลอดสารขายด้วยค่ะ นะคะ อันนี้เอามาจากบ้านหมดเลยใช่ไหมคะคุณป้า
ปลอดสารพิษนะคะเนี่ย
ค่ะ เอามาจากบ้าน
วายอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ตลาดนี่เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะคุณป้า
6 โมง สายหน่อยก็วายแล้ว
สายๆหน่อยก็วายแล้วนะ เพราะว่าหนูออกมาจากวัดก็ไม่เจอละค่ะ
9 โมง
ค่ะ
วายแล้ววันเสาร์
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูร้านอีกร้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวฝากไว้ก่อนเดี๋ยวกลับมาเอานะคะพี่ นี่มีดอกไม้ขายด้วยนะคะ มีต้นไม้ดอกไม้ขายด้วยค่ะ มีต้นไม้ด้วยนะคะ ต้นไม้ดอกไม้ขายด้วย เสียงจะเบาหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาดูร้านนี้นะคะ โอ้ร้านนี้มีผักเยอะมากเลยค่ะ โอ้ยผักหวาน ผักหวาน โอ้ผัก โอ้นี่ผักหวานไปเก็บมาจาก ผักหวานนี่ไปเก็บมาจากป่านะคะ เนี่ย จากบนเขานะคะ โอ้เยอะมากเลยค่ะเยอะมากเลย คะน้าคะน้านี่ก็ปลูกเองเนาะ
ค่ะ
ค่ะคะน้าปลูกเองกำเบ้อเร่อเลยค่ะกำใหญ่มากเลย
ผักปลอดสารค่ะ
ผักปลอดสารของชาวบ้านปลูกเองนำมาขายค่ะ นี่นะคะ ร้านนี้ก็มีผักหวานด้วยค่ะ
อะไรดีไหมคะ
มีผักหวานโอ้โฮผักร้านนี้สวยจังเลย มีผักหวานมี
เนี่ยผักปลูกเองค่ะ
เนี่ยค่ะมีพริกมีอย่างละนิดละหน่อยค่ะเอามาขาย ค่ะ ทุกร้านนะคะทุกร้านจะมีป้ายอย่างงี้หมดเลยค่ะ มีป้ายติดเลยค่ะ เดี๋ยวหนูเอากวางตุ้งค่ะคุณป้า
กำละ10 บาทเอง
เอากวางตุ้งค่ะกวางตุ้งกำหนึ่งเอากวางตุ้ง1กำค่ะ
กี่กรัมคะ
เดี๋ยวจะ หาผักไปเพิ่มๆเผื่อจะแกงส้มเย็นนี้
ถั่วก็เอาไหมคะถั่ว
ผักหวานเสียดายนะซื้อแล้ววันนี้
ฮะ
ซื้อผักหวานซื้อไปแล้วซื้อที่สั่งน้องเขาเอามาให้เดี๋ยวหนูกลับมาเอานะคะเดี๋ยวขอถ่าย
จ้ะ อะไรดีจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
อันไหนเนี่ย
ผักหวานสวยๆเลยค่ะเก็บมาจากเขาค่ะ
ฮะ ซื้ออะไรไปกินอ่ะ ผักหวานเอาไหม กำเท่าไหร่อะคะ
นี่นะคะมีมะม่วงด้วยค่ะ นี่มีหม่อนด้วยค่ะ มีลูกหม่อนด้วยนะคะเนี่ย มีลูกหม่อนด้วยค่ะโอ้ยน่าทานมากเลยค่ะ มีมะม่วงด้วยค่ะมีมะม่วงด้วย อันนี้มะม่วงที่สวนเองเหรอคะ
ที่สวน
อันนี้ก็ของที่สวนเหรอคะเนี่ยอันนี้
ที่สวนทั้งนั้นเลย
มะยงชิดเนาะอันนี้เนาะ ใช่ไหมคะ โอ้นี่ของสวนคุณป้านะคะเก็บมาขายเองเลยค่ะ
ทั้งนั้นเลยค่ะของที่สวน
มะม่วงแก้วใช่ไหมคะ
มะม่วงแก้ว
มะม่วงแก้วเนาะ เนี่ยค่ะของต้นที่บ้านมีอะไรก็เอามาขายค่ะ ขออนุญาตคุณป้าถ่ายนะคะขอบคุณนะคะ ชอบอันนี้มากเลยค่ะ ชอบหม่อนนี่มากเลยค่ะ เป็นตลาดเล็กๆนะคะเป็นตลาดชุมชนเล็กๆจะมีขายตอนเช้าเช้าวันอาทิตย์ค่ะ ค่ะจะมีขายตอนเช้าวันอาทิตย์นะคะ ขายตอนเช้าวันอาทิตย์ ค่ะเดี๋ยวจ่ายตังค่ากวางตุ้งก่อนนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
แม่บอก
จ่ายตังค่ะคุณป้าค่ากวางตุ้งค่ะ
ใจจ้ะ
ค่ะ ถั่วงอกทำเองเหรอคะ
ถั่วงอกซื้อมาจ้ะไม่เขาทำเองถั่วงอกเขาอยู่ได้หลายวันนะ
อ๋อ ค่ะ ขอผักนะคะ
ถั่วงอกเขาอยู่ได้นานนะ
ยังร้านไหนคะเดี๋ยวจะไปซื้อมั่ง
ผู้ร้านนู้น
อ๋อค่ะ
เขาไม่ได้ใส่ยาใส่อะไร
อ๋อค่ะ
ยายเด้
เดี๋ยวไปดูถั่วงอกนะคะอ๋อนี่ไงเจอแล้วค่ะร้านถั่วงอก เจอร้านถั่วงอกแล้วค่ะ ถั่วงอกถุงเท่าไหร่คะ
มี10 บาทกับ15 บาทค่ะ
เอาถุงเล็กถุงหนึ่งค่ะ อันนี้นะคะ ถั่วงอก นี่นะคะ ถั่วงอกของพี่เขาทำเอง ทำเองใช่ไหมคะพี่
เองค่ะ
นี่นะคะ พี่เขาทำเองค่ะ ถั่วงอกปลอดสารค่ะ ถั่วงอกถุงหนึ่ง ค่ะ นี่นะคะ ขอจับหน่อยนะคะพี่ นี่นะคะ ถั่วงอกค่ะ ถั่วงอกสวยๆเลยค่ะ ถุงละ10 บาทค่ะ พี่เขาปลูกเองค่ะ พี่เขาเพาะเองนะคะ เพาะเอง สวยๆเลยค่ะ ตลาดนัดที่นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเป็นตลาดนัดชุมชนก็จะเล็กๆหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าของที่เอามาขายนี่เป็นของที่ชาวบ้านทำเองค่ะ คนในชุมชนปลูกเองทำเองแล้วก็เอามาขายกันค่ะ ก็คึกคักดีนะคะ เช้าๆ คนที่เขาที่จะมาวัดอะค่ะ วัดป่าอัมพวันนะคะ ที่อยู่ในตำบลหนองรีนะคะ เขาก็จะแวะซื้อของที่นี่แหละค่ะ เพื่อจะไปทำบุญนะคะ ป้าก็เหมือนกันค่ะ ป้าก็แวะซื้อที่นี่แหละค่ะ บางทีก็ติดไม่มีไปวัดด้วย แล้วก็เอากลับไปทานที่บ้านด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นของที่ชาวบ้านเก็บมาเองใหม่ๆสดๆเลยค่ะ ปลอดสารพิษด้วยนะคะ ถ้าใครแวะผ่านไปผ่านมาทางนี้นะคะ ตลาดนัดชุมชนหนองรีค่ะ ตอนเช้าวันอาทิตย์นะคะ แวะอุดหนุนชาวบ้านได้นะคะ ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ๆป้าๆน้าๆนะคะ ค่ะ ยืนยันของที่นี่สดจริงค่ะ ปลอดสารพิษค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ จะปิดคลิปด้วยร้านถั่วงอกนะคะ